มาถึงก็มาหาเลย มาถึงก็มาหาเลย ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อมะลายเหรอ เต้าหู้เหรอเนี่ย ชื่อเต้าหู้เหรอ หนูชื่อเต้าหู้เหรอคะ หนูชื่อเต้าหู้เหรอไปอยู่กับสามสี่ไหม ไปอยู่กับสามสี่ไหม พอดีมา ธุระบ้านเพื่อน มาดูบอนสี มาดูบอนสีนะคะ พาชมบอนสี พาชมบอนสี เขาปิดแล้วนะไหนเปิดอะอยู่ตรงนู้นเหรอเอ๋ น้องชายเขาชอบทำ ถ่ายทำหน่อย นี่ค่ะบอนสีที่เขา เลี้ยงไว้โอ้โหอย่างงามเลยค่ะ เขาก็จำหน่ายด้วยนะคะ อันนี้ชื่ออะไรล่ะเอ๋เนี่ย
เบญจรงค์น้ำทอง
โอ้ ปล่อยอยู่เท่าไหร่นะ เบญจรงค์น้ำทอง หลักร้อยเหรอ
ครับ
หลักร้อยขึ้นใช่ไหมไอ้สีแดงใบใหญ่เนี่ยแดงมันจะสวยเนาะ เขาเรียกอะไร
อันนี้มันขุนศรีอินทรทิศ
หรอมีราคาไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้มันก็ประมาณนั้นแหละ
ร้อยขึ้น
ดูตามนั่นแหละดูตามนั่นเนาะ
เนาะสนใจก็มา ทักทาย ก็สวยๆ เดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะอันนี้อะไรล่ะใบเขียวๆเนี่ยมันสวยนะเนี่ย
จะเปิดถุง
ใบเขียวๆเนี่ยมันสวยเนาะเนี่ยใบเขียวเนี่ย
ไอ้ขุนอิน
ขุนอินอ๋อ โอ้ย ใบด่างๆเขาเรียกอะไรล่ะลูก เนี่ยที่มันด่างเนี่ยอันนี้เรียกอะไรเอ
อันนี้เป็นลูกไม้นะ
ลูกไม้ผสมของเราเองอะเนาะแต่มันสวยอะสวยไหมล่ะ
สวย
สวยเนาะหลักร้อยใช่ไหมล่ะอู้อันนี้สีแดงอะลูกไม้ป่ะ
อันนี้ไม่ใช่สีกาญจนา
สีกาญจนา จำหน่ายราคาไม่แพงเนาะ
ไม่แพง
เนี่ย สวยๆ โอ้โหเลี้ยงงามมากเลยเพิ่งเปลี่ยนดินเหรอเอ๋
เป็นดิน
เขาเพิ่งเปลี่ยนดินนะคะพาชม บอน มานี่น้องชายเขา ก็ไปทำงาน แต่ว่าเอาเวลาตอนเย็นเนาะมาดูแลต้นไม้ สวยๆทั้งนั้นเลย ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนน้ำเหรอ
ใช่เป็นดินเป็นน้ำ
น้ำ ไม่ใช่น้อยเนี่ยเอ๋ไม่ใช่น้อยเลย แล้วเนี่ยพุ่มเนี่ยไอ้แดงๆนี่
อันนี้มังกรสยาม
มงคลสยาม ตอนนี้ก็หลักร้อยขึ้นนะเนาะ
ใช่ประมาณ
ประมาณนี้เนี่ย
อันนี้มงกุฎจักรพรรดิ
อันนี้มงกุฎจักรพรรดิก็สวยนะใบเขาด่างเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ก็พุ่มใหญ่นี่ พุ่มนี้ ใบแดงเนาะ
ครับ
ชื่ออะไร
อะไรมันก็มีชื่อนะจำไม่ชื่อไม่ได้
นึกไม่ออกมีชื่อเนาะ เยอะเนาะ เนี่ยสวยๆดารานกละโอ้โหด่างสวยมันด่างชมพูอะเนาะ
นี่ดารานพรัตน์ เมื่อก่อนก็เล่นกันนะสวยนะ
ก็หลักร้อยเหรอเอ๋
ก็นั่นเนี่ยประมาณนั้นเนี่ย
หลักร้อยเนาะกันเอง
300-400
300-400 หลักร้อยขึ้นก็นี่เหรอ
มันอยู่ที่ไม้ไง
แดงๆเขียวๆเนี่ยอะไรเนี่ย
มันอยู่หน้าไม้อันนู้นก็มงคลสยาม
อ๋อมงคลสยามเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
แต่มันคนละอย่างมันคนละอย่างกันครับ
อ๋ออันนู้นมันจะมีด่างด้วยเนาะ
นั่นเนี่ยอันนั้นมันเป็นด่าง
มันจะมีด่างด้วยมงคลสยาม สวย เนี่ยสวยสวยสวยทั้งนั้นเลยโอ้เอ๋เลี้ยงได้สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้โ
ไม่เอาออกตลาดอะไรนะ
วเคโน
โวเคโนใบใหญ่เนี่ยเหรอ
นั่นเนี่ยสองอย่าง
พุ่มใหญ่ไหมพุ่มใหญ่ไหม
อันนี้นะโวเคโนอันนี้ก็โวเคโนแผง อันนี้โวเคโนแผง
500เหรอ
ก็200 300อะไรกันประมาณนั้น
นี่ค่ะสวยๆอันนี้เอาจะจับเข้าตู้ไหมอันเนี้ย
อันนี้ก็ปล่อย มันไม่มีตู้แล้วหมด
ปล่อย ไม่แช่น้ำเหรอมันเข้าหน้าหนาวต้องแช่ไหม
ตู้เต็ม มันก็พรมน้ำหน่อยนะรดน้ำรดแล้ว
พรมใบอะนะ
นั่นแหละรดน้ำรดอะไรให้มัน
อันนี้ลูกไม้ผสมหรือว่าอะไร
ก็มันมีลูกไม้ผสมแล้วก็
เนี่ย อันนี้ใบใหญ่อะ
มีชื่อไม้มีชื่อไม่มีชื่อแล้วแต่
อันนี้ลูกผสมไหม
อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้แหละ
โอ้สวยดีเนาะโอ้แต้ม น่ารักดี อยู่ที่คนชอบอะเนาะ
นั่นเนี่ย
อยู่ที่คนชอบนี่บอนรุ่นเก่าใช่ไหม
อันนี้ตัวเก่า
เรวดีป่ะ
นี่ตัวเก่า
นางเรวดี นี่ค่ะของเขาสวยๆไหนอะ
นู่นเศรษฐีสุพรรณสวย เศรษฐีสุพรรณด่างเนี่ยต้นนี้สวย
พุ่มใหญ่เนี่ยเหรอ
นั่นเนี่ย
ศรีสุพรรณด่าง
เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณนี่ค่ะโอ้โหใบใหญ่นะคะ
เป็นมันมีด่างเป็นเชื้อด่าง
มันด่างยังไงมันก็เป็นดอกเป็นริ้วๆสวยเนาะใบใหญ่พุ่มใหญ่อะเนาะ
ใหญ่
ดูแลอย่างดีนี่ค่ะเศรษฐีสุพรรณ มาอยู่ลพบุรีนะคะเศรษฐีสุพรรณมาอยู่ลพบุรี
สุพรรณด่าง
โอ้โห นี่ค่ะเดี๋ยวพาชม สวยๆสวยๆ ขนาดอยู่นอกตู้นะแต่ช่วงฤดูหนาวนี่จะต้องเข้าตู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ
เข้าตู้
เริ่มเข้าตู้แล้วใบสวยๆ อันนี้ก็มีราคานะเมื่อก่อนเล่นใช่ไหมเนี่ย
อันนี้หนุมานนะ
หนุมานเนี่ยแต่เราก็ไม่ค่อยจำชื่อต้นไม้จะเปลี่ยนชื่อเขาหมดค่ะ
หนุมาน
<laughs> อันนี้กอยพุ่มใหญ่เนี่ยมีชื่อไหมนะ
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพวกลูกไม้
อ๋อลูกไม้แต่เขาพุ่มใหญ่เนาะ
โอ้นี่เลี้ยงมา 2 ปี 3 ปีแล้วมั้งตอนเนี้ย
ใช่ใช่ถึงได้ใหญ่เนาะสวยนะ อันนี้อะไรอะมีชื่อ
อันนี้น่าจะเป็นพวกบอลเก่าไอ้
บอนเก่าแต่ก็เล่นกันนะเนาะ
นั่นเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็นั่นกัน
ใช่เล่นกันอันนี้ของเขาว่ะเนี่ย
เนี่ยเหมือนกันคล้ายกัน
อย่างนี้ลูกเขาอันนี้ก็มันก็เป็นปีอะเนาะฝ่าจะพุ่มใหญ่
โอ้โหนี่เลี้ยงมา 3 ปี
ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
4 ปีแล้วมั้งตั้งแต่ก็เริ่มเล่นใหม่ๆ
อันนี้ใช่ไหมไม่ปล่อยเลยเอ๋ไม่ปล่อยเลย
ใช่
น้องเอ๋
ก็ปล่อยไปเยอะนะ
<laughs> ถ่ายด้านหลัง
ปล่อยไว้เยอะ
ปล่อยไปเยอะแล้วแต่เลี้ยงไว้เยอะเลยอ่ะ ไม่ออกนัดมั้งเนาะ
หวาน
ไปไหมไปไหม นัดวัดกลางเนี่ย
ไม่ได้ไปเลย
เนี่ยสวยๆนะคะ เห็นแล้วสวยจริงๆไม่ได้มานานแล้วมาแล้วก็นึกว่าเขาจะโอ้นั่นเขากลับมีเพิ่มขึ้นมานะคะเขากลับมีเพิ่มแล้วก็ดูแลไม่ถอยเลยดูแลได้สวยมากเลยค่ะ
บรรยายไปก่อนเดี๋ยวแต่งตัวแป๊บนึง
จ้าจ้าจ้าไปทำงาน ไปทำงาน มาปิดเอานะ ไปทำงาน
ดูนี่ด้วยอะไรเนี่ย อันนี้ก็ผ่าไว้ไง
นี่น้องเอ๋ปิด อันนั้นผ่าไว้เหรอ
อันนี้ผ่าไว้
เป็นบอนอะไรบอนมีชื่อเหรอ
อันนี้ ศิลาเพิ่งศิลาหน้าทอง
โอ้ ต้นเล็กๆค่ะ
ศิลาหน้าทองศิลาแผงอะไรเงี้ย
ศิลาแพง
ศิลาเขากำลังเล่นกันนะ
เนี่ยเหรอต้นเล็กๆอะเหรอ
ขายไม่ดี นั่นเนี่ยพวกศิลาเขากำลังเล่นกัน
โอ้ต้นเล็กๆศิลา
ตอนนี้นะใน
ถ้าต้นเล็กนี่หลักอะไรหลักร้อย
เพจ ก็นั่นเนี่ย
ก็มาต่อรองกันได้เนาะอันนี้อะไรนะพวกเนี้ย
ศิลา หน้าทอง อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นพวกลูกไม้ที่ผสมกันเองอันนี้ก็
สวยเนาะ
มงคลทรัพย์
อันนี้มงคลทรัพย์นี่ค่ะมงคลทรัพย์ เนี่ยใบแดงๆผสมเองนะ ยังผสมเรื่อยๆเหรอและไอ้เล็กนี่เล็กๆนี่มาจากไหนอะเอ๋ผสมเหรอ
ผสมเลย ก็นั่นเอง
เนี่ยนะ
ผ่า
ผ่าหัวนี่ค่ะ อะไรนะชื่ออะไรนะ
อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้แผงนะเป็นแผงขึ้นมาไม่รู้แผงมาจากต้นไหนจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้เอ๋นี่มีฝีมือนะเนี่ยไม่มานานแล้วค่ะเขาก็ยัง ดูแลได้เพิ่มขึ้นอีกนึกว่าจะโทรมไปแล้ว มีเยอะเลยยิ่งเยอะเลยเนาะ นี่ค่ะ สวย
บรรยายไปก่อนเดี๋ยวลง
ๆจ้ะ นี่ค่ะ ทำได้สวยมากเลย นี่ค่ะ ใบกลมๆ ก็ จะว่าซบเซาก็ไม่ซบเซานะคะวงการบอนสีนะคะ ก็ยัง เรื่อยๆค่ะ ใจรักอะน้องเอ๋เขาใจรักเขาก็ปลูก ทีนี้กำลังแตกเลยกำลังแตก งามจริงๆบอนเขางามจริงๆค่ะ พี่พิมพ์ก็ ขอลง เท่านี้ก่อนนะคะ